ยังไงดีคะ
มาได้ยังไง
หลายคน
ก็หวังว่าจะมีผลงานต่อๆไปกับไบร์ทละกันค่ะ
มีคุย
ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ
อา
อนาคตมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้อยู่แล้ว
อา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามจิ้นได้จิ้นได้ ไม่ได้เจอค่ะ ไม่ได้คุยส่วนตัวเลยคุยโสดค่ะ
สนิทไหมคะพี่เบล
โอ้ยสนิทค่ะ
อา
ต้องว่างก่อนละ
เหรอ
ช่วงนี้งานรุมเร้าอีกแล้ว
เออๆ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษค่ะ
อา
ล่าสุดอ๋ออันนั้นเป็นทริปที่ไปกับทางลูกค้าแล้วก็พาผู้โชคดีค่ะ ได้ไปเที่ยวกัน
อืม
ใช่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนังด้วยที่ทำให้แบบทุกคนชวนคิด แต่ว่าเอาจริงทริปนั้นคือได้เจอกันวันนั้นวันเดียวเลยค่ะ ที่แบบใช่ที่ได้ไปเจอกันคือ
อ๋อ
บังเอิญว่าเราได้ไปที่ ตรงที่เป็นลานสกีแล้วพายุหิมะเข้าพอดีแล้วเบลก็แบบ
อืม อะฮะ
ทิศทางที่เบลยืนอ่ะเหมือนแบบเหมือนลมมันเข้าหน้าเบลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็พยายามเหมือนช่วยๆกันว่าเออแบบจะทำยังไงดี เพราะว่าถ่ายรูปไม่ได้ลืมตาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีแบบช็อตช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ
อา อา
แต่จิ้นได้ใช่ไหมคะ
คืออนาคตไม่แน่อย่างงี้เหรอคะ
อนาคตมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้อยู่แล้ว
อา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม
แต่ก็คือจิ้นได้
อืม
แต่ก็คือจิ้นได้
จิ้นได้จิ้นได้
#BB คือมาแล้วนะคะตอนนี้
อ๋อค่ะ
เบลเห็นแฮชแท็กอะไรต่างๆที่มันเข้ามาไหมคะ
อา
เบลเห็นแต่ว่าเห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหลังๆแบบไม่ค่อยมีเวลาได้ดูเท่าไหร่
อืม
ก็จะได้เจอกันเร็วๆนี้ไหมคะเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงานน่าจะยัง น่าจะยัง
อาแล้วถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องงานล่ะคะ
อุ๊ย
อันนี้ชงแล้วหนึ่ง
<laughs>
ค่ะ
เออ
ไม่ได้เจอค่ะ ไม่ได้คุยส่วนตัวเลยคุยแต่เรื่องงานโสดค่ะ
เพราะว่าเบลก็ยุ่ง
สนิทไหมคะพี่เบล
โอ๊ยสนิทค่ะ
อา
คือก็มีเข้ามานะ แต่ว่าก็ยังคุยกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีอะไรที่มันมากเกินไปแบบกว่าเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
อาๆ
ยังไม่ได้มีเวลามากกว่า
อา
กับใคร
ยังไงคะเข้ามาแบบถึงชั่วโมงแล้วต้องกลับแล้วอะไรเงี้ยเหรอ
ไม
<laughs>
พี่เบล
่ๆก็คือแบบก็คุยอะไรแบบเหมือนทำความรู้จักก่อนอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อืมๆ
ก็พอมีบ้าง
รู้สึกไหมคะว่านั่นคือการเข้ามาจีบพี่เบล
คืออย่างที่เบลบอกคือถ้าแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเบลอาจจะแบบว่าตกแบบไม่ไหว
อาๆ
เออ อะไรอย่างงั้นก็คืออยากให้แบบถ้าคุยกับใครจริงๆก็อยากแบบทำความรู้จักกันก่อนคือไม่เกี่ยวหรอกค่ะมันก็แล้วแต่ว่าแบบจังหวะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันจะใช่ถึงงานยุ่งแค่ไหนมันก็อาจจะใช่ก็ได
อ้า
อยากมีไหมคะพี่เบล
อยากมีไหมเหรอ ก็อยากแต่ก็อยากมีแบบที่มันมีความสบายใจด้วยอย่างงี้
อืม
มีแบบคุณภาพอะไรเงี้ยไหม
อะไรอย่างงั้น
อา
อื ม
<laughs> คุณภาพในที่นี้หมายถึงยังไงพี่เบล มันต้อง <tsk> เป็นคนที่
มีเวลาด้วย
มีเวลาเออให้กับเรา
อืม
แต่เราไม่มีเวลาให้เขา
มันคือเป็นการที่แบบมันต้องแมตช์กันน่ะเบลว่านะแบบเหมือนคุยกันรู้เรื่องมีความคิดเห็นอะไรที่แบบไปในทิศทางเดียวกันหรือแบบมีความชอบมีอะไรที่แบบเหมือนกันคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ